พระพุทธองค์จะต้องได้ทรง ใคร่ครวญเห็นแจ้งด้วยการตรัสรู้แล้ว จึงบัญญัติจำนวนแปดว่ามีองค์แปด เราก็ควรจะศึกษาดู ในองค์แปดนั้น เรียกว่ามีหลักเกณฑ์มีเหตุผล มีความถูกต้องตาม กฎของธรรมชาติ หรือจะพูดอีกอย่างหนึ่งก็เรียกว่ามีความเป็นวิทยาศาสตร์ คือมีเหตุผลนั่นเองอยู่อย่างครบถ้วน องค์แปดนั้นเอาแต่ใจความสำคัญสำคัญก็คือว่า จะต้องมี ความเห็น ที่ถูกต้อง ความเห็นในที่นี้กินความลงมาถึงรากฐาน ของความเห็นเช่นว่า มีความ เชื่อมีการศึกษา มีการค้นคว้า ถูกต้อง จึงมีความเห็นถูกต้อง ต่อสิ่งทั้งปวงว่าสิ่งทั้งปวงเป็นอย่างไร โดยทั่วไปท่านแสดงถึงการความเห็นนั้นถูกต้องในอริยสัจทั้งสี่ ข้อนี้มีปรากฏอยู่ในพระบาลีแล้วไม่ต้องพูดถึง แต่อยากจะพูดถึงพูดเป็นของที่ แปลกออกไปว่ามีความเห็นอย่างถูกต้อง ในสิ่งที่เรียกว่า ธรรม หรือธรรมะ นั่นเอง อย่างน้อยก็มีความเห็นถูกต้องว่าธรรมะมีอยู่สี่ความหมาย ธรรมะคือธรรมชาติธรรมะคือ กฎของธรรมชาติธรรมะคือ หน้าที่ตามกฎของธรรมชาติ และธรรมะคือผลที่เกิดมาจากการปฏิบัติหน้าที่นั้น อย่างถูกต้องและครบถ้วนแล้ว สังเกตดูดีๆเรื่องมันก็จะไปออก ผลอย่างเดียวกัน จะเห็นจะจะมีความเห็นถูกต้องโดยอริยสัจสี่ก็ดี ก็ตาม จะมีความเห็นถูกต้องโดยหลักแห่งธรรมะ ที่มีความหมายสี่ประการนี้ก็ตาม ผลมันก็จงเป็นอย่างเดียวกัน คือรู้ความจริงของธรรมชาติ ความทุกข์ความเหตุให้เกิดทุกข์ความดับทุกข์ทางถึงความดับทุกข์ก็เป็นตัวธรรมชาติบ้างเป็นตัวกฎ ของธรรมชาติบ้างเป็นตัวการปฏิบัติหน้าที่ตรงตามกฎของธรรมชาติบ้าง เรื่องอริยสัจสี่ เป็นเรื่องของธรรมชาติ ถ้าเรารู้เรื่องของธรรมชาติโดยธรรมะสี่ความหมายแล้วมันก็ครอบความครอบงำความหมาย ของอริยสัจสี่ได้อย่างครบถ้วน ผู้ใดมีความเหมาะสมที่จะถือความหมาย ของคำว่าความเห็นชอบนี่ ในลักษณะอย่างไรก็อาจจะถือได้โดย ลักษณะอย่างนั้น แต่ในที่สุดมันก็ มีมีผล ตรงเป็นเดียวกันว่า มีความรู้ ที่ถูกต้อง ในการที่จะดับทุกข์ มีความรู้มีความเห็นมีความเชื่อมีความเข้าใจอะไรก็ตามอย่างถูกต้อง ในการที่จะดับทุกข์ให้ได้ ถ้าใครมีอย่างนี้แล้วก็เรียกว่ามีสัมมาทิฏฐิเป็นองค์อันหนึ่งองค์ที่หนึ่งด้วย ของอริยมรรคมีองค์แปดประการ ทีนี้ก็มาถึงองค์ที่สองซึ่งเนื่องกัน ถ้าคนเรามีความรู้ความคิดความเห็นความเชื่อถูกต้องในเรื่องของธรรมชาติหรือของธรรมะแล้ว เขาก็จะต้องมีความปรารถนาหรือมีความต้องการมีความดำริใฝ่ฝันอย่างถูกต้อง ที่เรียกว่ามีสัมมาสังกัปโป ความดำริถูกต้อง เมื่อเขารู้ชัดอยู่ว่าธรรมชาติเป็นอย่างไรหรือความทุกข์เป็นอย่างไร เขาก็รู้จักปรารถนาให้มันถูกต้องในการที่จะดับความทุกข์นั้นเสีย ตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาติเขาจึงมี ความ ต้องการที่ถูกต้องจึงเรียกว่า สังกัปปะ ตรงนี้ขอให้สังเกต ดูเป็นพิเศษสักหน่อยว่าถ้าความปรารถนา ที่ไม่ใช่กิเลสตัณหาไม่ใช่ความโง่ของอวิชชาแล้วความปรารถนานี้ท่านจะเรียกว่าสัมมา เรียกว่าสังกัปปะเสมอ สังกัปปาจันโทปนรโสยถาท่านให้พรว่า ขอให้สังกัปปะของท่านเต็มเปี่ยมเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ ท่านจะไม่พูดว่าขอให้ตัณหาหรือโลภะของท่าน มีความเต็มเปี่ยมเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ เพราะนั่นมันเป็นความต้องการของกิเลสตัณหา เมื่อเป็นความต้องการที่ไม่เนื่องด้วยกิเลสตัณหาเราจะเรียกกันว่าสังกัปปา ถ้าถูกต้องก็เรียกว่าสัมมาสังกัปปาสัมมาสังกัปปะ นี่เป็นความถูกต้องของความต้องการ สืบเนื่องมาจากความเห็นอย่างถูกต้องของสิ่งทั้งปวง แล้วก็มี การเลือกเฟ้นได้ เลือกต้องการให้มันถูกต้องได้ว่าควรจะต้องการอะไร ทีนี้ต่อไป ก็มาถึงการประพฤติการกระทำที่มันแสดงออกมา เป็นการประพฤติเป็นการกระทำหมายความว่าเมื่อมีความเห็นถูกต้องแล้วมีความต้องการถูกต้องแล้ว มันก็มีการแสดงมาโดยทางการกระทำเป็นการถูกการกระทำที่ถูกต้อง คือการกระทำทางวาจามันก็ถูกต้องคือพูดจาถูกต้อง การกระทำทางกายก็ถูกต้อง การดำรงชีวิตก็ถูกต้อง มันจึงมีความถูกต้องเนี่ยต่อมาอีกสามองค์คือสัมมาวาจาพูดจาถูกต้อง สัมมากัมมันโตมีการกระทำทางกายถูกต้อง สัมมาอาชีโวมีการดำรงชีวิตถูกต้อง ก็หมายความว่าการพูดจาและการกระทำการงานการดำรงชีวิตนี่มันถูกต้อง ตามหลักของความเห็นที่ถูกต้องในธรรม เห็นธรรมถูกต้องปรารถนาธรรมะถูกต้อง แล้วก็แสดงออกเป็นการกระทำทางกายทางวาจาและทาง อาชีวะคือดำรงชีวิตถูกต้อง เป็นนั้นว่าในส่วนการกระทำมันก็ถูกต้อง ทีนี้ต่อไปก็มีการความถูกต้องของ ที่จะสำเร็จตามนั่นคือความพยายามสัมมาวายามะพยายามถูกต้องเมื่อเข้ามาในแนวความถูกต้องแล้ว ก็พยายามพยายามพยายามให้เกิดความพยายามอย่างถูกต้อง ขึ้นใน ขอบเขตอันนั้นนี่เรียกว่าความ พยายามชอบ ทีนี้จะให้ความถูกต้องเป็นไปยั่งยืน สม่ำเสมอ ไม่ผิดพลาดได้ก็ต้องมีความถูกต้องของสิ่งที่เรียกว่าสติสติระลึกได้ควบคุมอยู่ ด้วยความรู้สึกด้วยความสำนึกเรียกว่ามีสติถูกต้อง คือการระลึกชอบ เป็นผู้ควบคุมกระแสแห่งความถูกต้องเหล่านี้อยู่ ข้อสุดท้ายก็ความถูกต้องของกำลังจิตกำลังจิตอันจะอยู่แรงเข้มแข็งมั่นคง คือสมาธินั่นแหละมันก็จะถูกต้องจะต้องถูกต้อง จึงมีองค์สุดท้ายว่าสัมมาสมาธิ ความตั้งใจมั่นไว้อย่างถูกต้อง แล้วเรื่องมันก็จะไปไหนเสียเราคิดดู มันประกอบพร้อมกันทั้งแปดองค์ล้วนแต่ถูกต้อง ที่มีหน้าที่นำหน้าคือสัมมาทิฏฐิก็นำหน้าถูกต้อง